จากการอะไรเนี่ย ทั้งงานไฟงานกีฬาโอ้ยทั้ง อวกาศทั้งอะไรของรีทงรีเทิร์นเดินสายฟงสายไฟแกนแม่เหล็กสายไฟใต้ดิน อะไรนี่ ทั้งเครื่องบินทั้งตัวไฟตัววัดความตรงความถี่ เส้นขนาน เส้นขอบชั้นบรรยากาศเส้นสนามตัวแกนวงเครื่องบิน กูบอกแล้วเครื่องบินมันรถยนต์ที่ไหน โอ้ ดูดิมันเขียนอะไรเรื่องวะเนี่ย แม่เห็นไหมล่ะ รูปทรงมันหักเห หักเหของของแสงแล้วมีแรงกระสะท้อนสะท้อนแสงด้วย เห็นปะ ด้านข้าง ตรงกลางโครงสร้าง <laughs> กูว่าแปลกตรงนี้แหละ ระดับสัญญาณตัวตัวเส้นของกรอบนั่นแหละ ถ้าเกิดเขาบอกไม่คิดถึงเราก็ไม่คิดถึงเขาหรอก เฮ้ยไม่หรอก บางทีอะเคมเคมีตรงเก่ามันทำงานไปจนลืม พอเวลามันแก่เฒ่ามันก็ลืมเคมีพวกเนี้ย มึงเชื่อกูไหมล่ะไอ้โปรแกรมคอมตัวเดิมอะไม่รู้มันทำลายทิ้งกันหมดยังอะ ที่เหลือต่อไปก็ไม่ต้องสร้างอะไรแล้วล่ะต่อไปก็สร้างเครื่องบินขี่กันแล้วล่ะ ถูกปะล่ะ ไม่ต้องทำมาหา หาแดกกัน ทุกวันนี้มีอะไรอะทำงานกินเที่ยวมึงไม่คิดจะเที่ยวนอกโลกนอกยานอวกงอวกาศเรื่องนี้ฮะ อันดับแรกก็ทำบ้านให้น่าอยู่อันดับที่สองก็ทำบ้านให้เหมือนร้านค้าอันดับสามก็ทำบ้านให้เหมือนวิจัย อันดับสี่ก็ทำบ้านให้เหมือนซ่องนะ ดัน ได้แค่วิจัยยังไม่ได้เป็นถึงเขาเรียกว่าอะไรนะ ผู้ผลิตอ่าผู้ผลิตแผงชีวะและด้านเคมีของศูนย์ชั้นบรรยากาศ แล้วก็ตัวแกนของแร่ มันก็น่าจะมีไม่ไม่มากหรอกนะถ้าเกิดจะบิน ออกไป โคลาเส้นและวงโคจรนะ ของดวงดาวนะตัวแรกของความสะท้อนของ การหักเหของแสงของดวงอาทิตย์อะ ขี่ไปมันจะเหมือนกับภาพร่อนนะมันบอกง่ายๆให้ใช้จาระบีนะ จาระบีก็มีอยู่สองอย่างไม่ใช่เหรอ จาระบีที่ชนไฟอะ ถูกไฟเผาไม่ติด ใช่ไหม มีจาระบีสองอย่างนะ เวลา เวลาใช้อะตัวแรงอัดกับตัวน้ำยานะต้องทำให้เป็นผง ละลายแล้วค่อยละลายเป็นน้ำยากดแล้วก็เป็นตัวตัด ตัวตัดใช้ไฟนี้น่าจะเป็นตัว ไฟไฟกระโดดของไอ้ คล้ายๆก็เหมือนกับไฟแช็กว่าเวลาเราจุดปุ๊บแล้วไฟตัวเส้นของ อ่า ระหว่างสแตนเลสกับเหล็กป่ะ ที่มันเป็นตัวตัดของครึ่งหนึ่งอะที่มันบอกไว้ใส่ตัวตัดอะ มันจะใส่ตรงมุมการหักเหวะ ตัวมุมการหักเหกับตัวชิ่งเวลาไม่งั้นมันก็จะชิ่งไฟเขาเรียกว่าไฟกระโดดไง ไฟล่างไฟเส้นไฟกระโดดอีกทีหนึ่งอะของเครื่องอะ ของตัวเขาเรียก body โครงสร้างว่า ของชั้นบรรยากาศในการที่แบบว่า เออ ไม่รู้ดิไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ มันส่งอะไรมาก็ไม่รู้มั่วตัวถั่วเขียวไปหมดแล้วเนี่ย กูเป็นคนชาวนากูไม่ได้รู้อยากรู้เรื่องอย่างนี้มึงเข้าใจไหม อืม ไอคนประเภทนี้มันหามาจากไหนวะ